สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับวันนี้นะครับ อยู่ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับก็ต้องสวัสดีนะครับปีใหม่จีนของทุกท่านนะครับเบื้องต้นขอทุกท่านนะครับเรียกว่าประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จนะครับมีความสุขตลอดทั้งปี ทำการงานใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยทุกคนนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับหลังจากที่ได้มีการออกคลิปนะครับเรื่องของ Metaverse ไปแล้วนะครับก็จะมีคำถามกลับเข้ามาพอสมควรนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เป็นลักษณะในการชื่นชมนะครับแต่ว่าอาจจะยังงงเล็กน้อยนะครับอันนี้ผมก็จะมาเล่านะครับวันนี้นะครับให้เข้าใจเลยว่าในลักษณะของการเดินทางนะครับไปสู่การยอมรับในระดับสากล ไปสร้างมูลค่านะครับให้กับตลาดสากลในของพระสมเด็จเนี่ยซึ่งจะเป็นพระบุกเบิกนำร่องเข้าไปเนี่ยนะครับจะทำได้อย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกว่าสิ่งที่ จะต้องอยู่เป็นพื้นฐานนะครับเบื้องต้นเลยก็คือตัวของ การได้รับรองมาตรฐานครับ เวลาผมไปนะครับคุยกับชาวต่างชาติเนี่ยสิ่งที่เขาถามเนี่ยเขาบอกเขา รู้ได้ไงว่าพระองค์นั้นเนี่ยโอเคนะครับเราก็ต้องบอกโอเคนะเรามีมาตรฐานนะครับในการตรวจอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นตัวเต็มนะครับ PSDA นะครับซึ่งได้รับรองนะครับโดยนะครับ มาตรฐาน ISO นะครับได้รับรองกระบวนการทั้งหมดแล้วกระบวนการทั้งหมดนั้นรับรองมาตรฐานตัว PSDA อีกทีหนึ่งซึ่งเป็นมาตรฐานนะครับในการตรวจสอบรับรองพระสมเด็จนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ เราก็เปิดนะครับให้กับคนที่เคยตรวจไปแล้วนะครับที่ตรวจแบบ 3,000 บาทนะครับได้กลับนะครับเข้ามาทำนะครับ กล่องและบัตรนะครับ แล้วก็ฐานข้อมูลนะครับซึ่งเวลาสแกนเข้ามาใน QR code นี้นะครับก็จะพบกับฐานข้อมูลการตรวจครับ นี่คือพื้นฐานเบื้องต้นเลยครับที่จำเป็นจะต้องมีนะครับโดยกระบวนการที่เราได้รับรองจากมาตรฐาน ISO เนี่ยมันก็จะมีการอ้างอิงเครื่องมือต่างๆนะครับกระบวนการตรวจนะครับมาตรฐานเนี่ยไล่มาตั้งแต่นะครับ กล้อง 10x ดูพระนะครับต้องบอกว่า ทุก องค์ที่มาตรวจนะครับผมเนี่ยจะได้ดูหมดทุกองค์นะครับได้มีโอกาสส่งกล้อง 10x ด้วยนะครับแล้วก็มีการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่เรา อ้างอิงนะครับจากงานวิจัยที่มีการพบว่าการสร้างพระในอดีตนะครับพระเครื่องเนี่ย มีการใส่สิ่งที่เรียกว่าแร่เหล็กลงไปหรืออยู่ในกลุ่มที่เป็นเหล็กไหลนะครับซึ่งเราก็ต้องหาตัวทดสอบซึ่งตัวนี้ก็จะมีการคาลิเบรตนะครับก็คือ 4,500 เกา รวมไปถึงการใช้เอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ซึ่งเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกับเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์ทั่วไป ถ้าท่านจำได้นะผมจะอธิบายเสมอว่าในเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์เนี่ยเราตรวจเจอทุกธาตุแหละมันจะเป็นกราฟที่อยู่จำนวนที่มาก แต่ว่ามาตรฐานที่เราทำเนี่ยเรากรองเอาเฉพาะจุดที่สำคัญเพื่อให้ได้สัดส่วนที่มีความสามารถในการจำแนกความต่างขององค์พระตรงนี้คือสำคัญครับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยก็สแกนได้ครบทุกธาตุแหละครับตามกราฟที่เห็น นะครับแต่ว่าถ้ามันออกมาเยอะๆเนี่ยเราจะไม่รู้เลยครับว่าสัดส่วนไหนสำคัญอะไรควรจะมีมากอะไรควรจะมีน้อยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรฐาน รวมไปถึงนะครับเครื่อง density นะครับที่ใช้ในการวัด หาความถ่วงจำเพาะ ว่าความถ่วงจำเพาะของ หินดินทรายปูนในยุคต่างๆเนี่ยนะครับในการทำค่าเทียบแล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไร ซึ่งทุกอย่างนะครับในโลกนี้ไม่ว่าจะใช้กระบวนการใดก็ตาม จะต้องมีกระบวนการการเปรียบเทียบทั้งหมดครับ ไม่มีอะไรที่วัดมาได้เป๊ะ 100% เพียงแต่ว่าจะต้องเป็นการอ้างอิงอย่างเช่นการใช้อุปกรณ์บางอย่างวัดค่าพลังงานบางอย่างและพบว่าของสิ่งเดียววันนี้ อยู่ในประวัติศาสตร์มันอยู่เท่านี้เมื่อไปวัดกับอีกสิ่งหนึ่งก็เปรียบเทียบอีกค่าหนึ่งอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเทียบในหมวดของตัวของ density นะครับจากนั้นก็มีกล้องกำลังสูง ที่ดูว่าจะพบมวลสารองค์ประกอบอะไรบ้างซึ่งในแต่ละองค์ประกอบก็จะอ้างอิงนะครับจาก ข้อมูลในอดีตข้อมูลตำราที่น่าเชื่อถือที่ไม่ใช่หนังสือขายพระ นี่คือพื้นฐานครับแล้วแปลงทั้งหมดนะครับสู่การตรวจ แล้วก็มาเป็นตัวนี้ ตอนนี้ครับใครที่ตรวจ 3,000 บาทนะครับก็จะเข้ามาทำข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวนะครับเข้าไปสู่ในเรื่องของ NFT และ Metaverse นะครับอันนี้ให้เตรียมตัวนะครับอันนี้ตรงนี้แหละคือฐานที่เราทำมาแน่นหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ได้มาตรฐาน ISO และสั่งสมไปนะครับทำไปจนกระทั่ง มีความน่าเชื่อถือในลักษณะของการประชาสัมพันธ์ผมต้องบอกเลยว่า เวลาต่างชาติเขาเข้ามาคุยเข้ามาดูเนี่ยเขาต้องดูสิ่งที่เราสั่งสมทำมาด้วย คลิปที่ทำนะครับ500กว่าคลิปเนี่ยไม่ได้เป็นคลิปแค่เอาพระมาโชว์แต่อธิบายรายละเอียดทั้งประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์และข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ เขาก็ต้องมาเช็ค เขาก็หาคนแปลภาษาได้ครับ ในระดับสากลเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ทำอะไรที่แบบลวกๆนะครับแต่ว่าดูในรายละเอียด นี่คือเรื่องหนึ่ง ต่อมาครับ การทำฐานข้อมูลนะครับตั้งแต่ SD Scan ทำอะไรเนี่ยเราเก็บฐานข้อมูลอยู่บนระบบคลาวด์ครับนั่นหมายความว่า ในทุกบัตรนะครับที่ท่านได้ไปเนี่ย เวลาสแกนเข้ามาเนี่ยนะครับท่านจะมีฐานข้อมูลเฉพาะของตนเอง ถ้าพูดถึงเว็บไซต์ก็เหมือนมีโดเมนของตัวเองครับเวลาท่านไปจดโดเมนเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยสแกนเข้าไปนะครับเราจะไม่ได้สแกนเข้าไปแล้วเจอภาพคนอื่นครับเจอแต่ข้อมูลของภาพตัวเองผลการตรวจถ้าเราไปซื้อโดเมนปกติเราอาจจะเสีย 8,000 ถึง 10,000 นะครับเราไปซื้อแล้วเราเขียนหน้าตาฐานข้อมูลเนี่ยท่านก็ต้องเจอไปหน้าละ 2,500 ละ แต่อันนี้นะครับเข้าไปเนี่ยมันรวมอยู่ในฐานข้อมูลนี้แล้วแล้วก็ SD Scan เนี่ยเก็บทั้งหมดนี้อยู่ในระบบคลาวด์นี่คือที่ผ่านมาครับ1องค์ ก็คือ1ฐานข้อมูล สแกนเข้าไปปุ๊บเจอแต่ของตัวเองไม่เจอของคนอื่นนะครับอันนี้คือข้อมูลเฉพาะที่ผูกกับองค์พระซึ่งอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับนี่คือ Database ที่สำคัญเลยนะครับที่ ทำไมถึงต้องทำนะครับแล้วการจัดเรียบเรียงเนี่ยจะจัดเป็นหมวดหมู่นะครับอยู่ในระบบคลาวด์ ต่อมาครับ ขั้นตอนที่2ครับที่จะทำคือข้อมูลเหล่านี้ครับจะมีข้อมูลรวมด้วย ผู้ที่ได้ตรวจรับรองผ่านมาตรฐาน PSDA แล้วเนี่ยจะถูกอัพเข้าเผยแพร่อยู่ในฐานข้อมูลของ SD Scan ตอนนี้เรามีจำนวนที่พอสมควรซึ่งอันนี้แล้วแต่ท่านจะยินยอมนะครับก็จะถูกอัพมาด้วย เป็นข้อมูลจริงๆข้อมูลมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าทุกวันนี้ยังไม่ได้อัพขึ้นมาเฉยตอนนี้จะอัพขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นจะทำการเชื่อมโยงกับ นะครับเว็บไซต์เจ้าพระยา .com โดยเจ้าพระยา .com เนี่ยจะเป็นเว็บที่เป็นเว็บการตลาดที่จะไปสู่สากล ปัจจุบันนะครับเจ้าพระยา .com เนี่ยนะครับ สามารถแปลภาษาได้ถึง10ภาษาหมายความว่าจำนวนคนในโลกนี้นะไม่ว่าจะเป็น คนที่ใช้ภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษารัสเซียภาษาอินเดียภาษาอื่นอีกมากมายตามในเว็บท่านเข้าไปดูได้ครับสามารถเข้ามาดูได้เพราะว่าเว็บเนี่ยทำได้ถึง10ภาษาอันนั้นก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งละที่ เป็นช่องทางนะที่ต่อจากที่สแกนเนี่ยนำไปเผยแพร่นะครับนี่ step ต่อมานะครับ ต่อมาครับ สิ่งที่เราพูดถึงคือ NFT NFT คือภาพ นะครับที่มี ความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตนแล้วอยู่บนฐานข้อมูลดิจิทัล ปัจจุบันนะครับในโลกดิจิทัลเนี่ย ภาพวาดนะครับ มีการขายด้วย NFT เนี่ยนะผมไปดูมาหลายนิทรรศการแล้วบางรูปเนี่ยมีมูลค่าถึง 600,000 บางรูปมีมูลค่า 300,000 นะครับศิลปินไม่ได้เป็นศิลปินชื่อดัง แต่ว่าคนเข้ามาดูเขารู้ว่าภาพนั้นมีความอัตลักษณ์มีความเฉพาะนี่แหละคือจุดที่จะเข้าไปถึง การเผยแพร่นะครับพุทธศิลป์ของพระสมเด็จเพราะอะไรครับเพราะว่าคนในโลกนี้ 7,000 ล้านคนเนี่ย แต่ละคนย่อมมีความชอบ มีสไตล์ที่แตกต่างกัน แต่เมื่อเขามาดูปุ๊บเขารู้ว่าเฮ้ยพระนี้มีการตรวจได้มาตรฐานแบบนี้กับกระบวนการ ISO ยอมรับมีการอ้างอิงทั้งประวัติศาสตร์มีการอ้างอิงทั้งวิทยาศาสตร์อาหลักความเชื่อถือมาระดับหนึ่งมีฐานข้อมูลมีประวัติการตรวจมีสิ่งที่สั่งสมกันมาไม่ใช่เพิ่งมาทำวันสองวันนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เพิ่งมาพูดกันไม่กี่คลิปนี้แต่สั่งสมกันมา 500-600 คลิปอย่างให้ความรู้อย่างด้วยตลอดตรงนี้แหละมันเป็นฐานครับผมจะบอกทุกท่านทุกอย่างต้องสั่งสมครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้ท่านยังต้องบำเพ็ญทุกขกิริยาถึง6ปีทำในสิ่งที่ยิ่งยวดที่คนอื่นทำไม่ได้ไม่ได้อยู่ๆมาวันหนึ่งแล้วก็ เสร็จปุ๊บแล้วจะได้นะครับทุกอย่างต้องสั่งสมมานะครับ ปรมาจารย์ตักมอเนี่ยไปถึงเมืองจีนเนี่ยคนจะเคารพศรัทธาได้นะท่านต้องนั่งสมาธิถึง9ปีหันหลังเข้ากำแพงจนคนเนี่ยเขายอมรับว่านี่แหละคือใช่นี่คือการสั่งสมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสั่งสมนะทั้งจำนวนฐานข้อมูลวิธีการตรวจการให้ความรู้นะครับเกือบ600คลิปมาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นคลิปที่มีองค์ประกอบให้ความรู้นั้นเลยนี่คือฐานข้อมูลจำนวนมหาศาลที่สะสมและทุกฐานข้อมูลปัจจุบันนี้ในโลกดิจิทัลทุกอย่างมีมูลค่าครับ แม้แต่คลิปที่ท่านดูนี้ก็มีมูลค่าครับ ทั้งหมดนี้ทุกอย่างมารวมกันหมด เพราะฉะนั้น ในทั้งหมดนี้จะถูกผูกเข้าไปเป็นอัตลักษณ์ของ NFT ในรูป NFT นะครับที่เฉพาะเจาะจงนะครับอย่างองค์นี้นะครับเป็นองค์ของนะครับร้อยตำรวจเอก พงษ์ปนดมีโตนะครับองค์นี้นะครับนี่นะครับ ที่ได้นะครับ ร่วมโครงการนะครับกับมูลที่พลังบุญมาแล้วเนี่ยนะครับทางที่สแกนนะครับทางเจ้าพระยา .com เนี่ยก็ ถือว่าเรียกว่าช่วยกันนะครับทำให้นะครับโดยที่ไม่ได้คิดมูลค่าอะไรเพิ่มต่อจากนี้ครับเพราะเงินที่ ทำเข้าพลังบุญก็แยกไปต่างหากนะครับอันนี้คือเป็นส่วนที่เขาเรียกว่า ทางดีสแกนและเจ้าพระยาจับมือกันให้กับท่าน นะครับเขาเรียกว่าเป็นแต้มบุญให้กับท่านทำส่วนนี้นะครับเนี่ยของร้อยตำรวจเอกนะครับพงษ์ปนดเนี่ยจะอยู่ใน Metaverse เห็นเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ NFT นะครับจะถูกผูกกับ ฐานข้อมูลในการตรวจทั้งหมดครับ อ้างอิงเข้าไป แล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นภาพ 360 องศาก็ดีนะครับภาพองค์พระก็ดีเพราะภาพนี้นะครับไม่ได้มีแค่รูปพระแต่ผูกไปกับฐานข้อมูลที่ได้ทำไว้อย่างเป็นระเบียบเป็นระบบเรียบร้อยแล้วด้วย ภาพก็จะมีมูลค่า จากนั้นนะครับใน NFT นี้นะครับ เราจะมีฐานข้อมูลนะครับ ที่สิงคโปร์นะครับดูแลตรงนี้เพราะว่าสิงคโปร์เป็นฮับเห็นไหมครับทุกอย่าง มันมีเหตุมีผลเป็นฮับในเรื่องของนะครับ NFT ในเรื่องของการเทรดทางด้านดิจิทัลนะครับ จากนั้นเรานำรูปที่ มีมูลค่าทาง NFT นี่แหละครับเข้ามาอยู่ใน Metaverse โดยชื่อ Metaverse นี้ชื่อว่าเจ้าพระยา Verse นะครับหรือเจ้าพระยาจักรวาลนฤมิตนะครับ คราวนี้ Metaverse เนี่ยมีอะไร ใน Metaverse เนี่ยก็คือ เป็นโลกเสมือนนะครับ ที่คนทั้งโลกนี้สามารถเข้ามาดูได้ เป็น Activity แนวใหม่ผมบอกเลยครับผมเอาเรื่องนี้ให้ลูกดูลูกรู้เรื่องหมดเลยครับเพราะลูกเข้ามาอยู่ใน Metaverse นานแล้วแต่เข้ามาในลักษณะของเกมเห็นปุ๊บเขาก็ชอบเอ๊ะอยากจะเข้ามาดูนี่นั่นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสถานที่ในโลกที่คน 7,000 ล้านคนเข้ามาได้ นะครับเข้ามาเดี๋ยวเราจะมีวิธีการนะครับที่จะทำให้ Metaverse เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับแล้วเราจะไม่ใช่มีแค่พระอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับมีทั้งการฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมอยู่ในนี้ด้วย นะครับให้เป็นศูนย์กลางเข้ามานะครับในการเผยแผ่พุทธศาสนานะครับแล้วก็จะมีประวัติศาสตร์ต่างๆเกี่ยวกับพระสมเด็จรวมถึง SC Scan Lab เข้าไปอยู่ในนั้นด้วย นะครับทีนี้พอคนเข้ามาครับ เห็นภาพ ของพระเห็นองค์ประกอบฐานข้อมูลเขาสามารถซื้อเป็น digital asset คือสินทรัพย์ที่เป็นดิจิทัลได้ก็คือซื้อ NFT นั่นหมายความว่าเจ้าขององค์พระนี้นะครับจะมี เขาเรียกว่าสินทรัพย์ทรัพย์สินของตัวเอง2รูปแบบรูปหนึ่งคือองค์พระจริงๆรูปแบบที่2คือองค์พระที่เป็นดิจิทัล เพราะฉะนั้นดิจิตอลเนี่ยอาจจะไปก่อนแล้วขายรูปไปได้ก่อนแล้วจากนั้นของจริงก็รอต่อมาอีกทีนึงคราวนี้มันก็จะไปสัมพันธ์ระหว่าง นะครับใน Metaverse โลกเสมือนและก็ของจริงซึ่งเราขยายฐานเช่นถ้าเราไปที่สิงคโปร์นะครับสิงคโปร์ก็จะมีหน้าแลบอยู่คอยให้ความรู้มีการทดลองทดสอบให้นะครับจากนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจซื้อภาพใน Metaverse ไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปอยากได้ของจริงก็จะมีการตรวจรับรองตั้งแต่ SD Scan ตรวจ confirm ผ่านอะไรครับ ผ่านกระบวนการเหล่านี้มีการยืนยันองค์พระอยู่ในบัตรฐานข้อมูลจะถูกเชื่อมโยงถึงกันนะครับกับที่สิงคโปร์ จากนั้นก็ทางเจ้าพระยา .com ก็จะทำการส่งไปนะครับแล้วตัว ฐานที่อยู่ที่ประเทศต่างๆอย่างเช่นสมมุติว่าอยู่ที่สิงคโปร์ก็จะมีการ confirm รับรองอีกทีนะครับแล้วก็ส่งถึงมือผู้ที่สนใจ นี่คือการสร้างมูลค่ายุคใหม่ นี่คือแนวใหม่แต่เป็นแนวของคนทั้งโลก มันจะหลุดจากคำว่าผิดเนื้อผิดพิมพ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจะสนใจที่องค์ประกอบฐานข้อมูล และความน่าเชื่อถือจากนั้นก็เข้ามาดูในระบบที่เป็นระบบดิจิตอลระบบที่เป็นนวัตกรรมสมัยใหม่ มีการยืนยัน confirm นะครับซึ่งผมจะบอกว่า เศรษฐีในโลกนี้มีจำนวนมหาศาล คนที่สนใจสิ่งที่เป็นวัตถุโบราณของที่ทรงคุณค่ามีจำนวนมหาศาลนะครับซึ่งเหล่านี้นี่แหละที่จะเป็นมูลค่าสำคัญนะครับที่ทำให้เราเข้ามาดูเข้ามาเรียนรู้ก่อนใน Metaverse เข้าไปดูสถานที่จริงสมมุติว่ามีฐานข้อมูลอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ มีอยู่ที่สิงคโปร์ปักกิ่งฮ่องกงนะครับมีอยู่ในอเมริกามีอยู่ในรัสเซียนะครับก็สามารถเข้าไปชมที่นั่นได้แล้วก็ดูใน Metaverse ได้แล้วก็ เอาเป็นรูปไปก่อนได้ดูข้อมูลก่อนได้จากนั้นอยากได้ของจริงก็สั่งเข้ามา ทุกอย่างในโลกนี้มันจะเปลี่ยนไปครับ สิ่งที่ผมพยายามทำอยู่นี้ SD Scan เจ้าพระยา .com นะครับบริษัทเจ้าพระยาเนี่ย JPY ที่พยายามทำเนี่ย เราไม่ได้ทำ สิ่งเหล่านี้แล้วคอยมาด้อยค่าคนไทยด้วยกันเฮ้ยผมทำดีกว่าผมละเอียดกว่าคุณผมมากกว่าคุณผมมาตรฐานกว่าคุณเราไม่ได้ไปตรงนั้นแล้วครับสิ่งที่เรามองเนี่ยเรามองไปถึงระดับโลกโดยที่เรา ตั้งเป้าว่าในเมื่อสมเด็จพระอาจารย์โตสร้างสิ่งที่ดีมาแล้วตั้งใจจะสืบทอดอายุพุทธศาสนาและต่อยอดมาตั้งแต่ พระกำแพงซุ้มกอที่ฤาษีทั้ง11ตนได้สร้างไว้ในสมัยพระมหาธรรมราชาลิไทยเพื่อนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกับพญาศรีธรรมโศกราชและสืบทอดกันมาเนี่ย เราในยุคนี้ครับเมื่อเครื่องมือทางดิจิทัลมีความพร้อม เราจะช่วยตรงนี้เผยแผ่ออกไป โดยพระและพุทธศิลป์เนี่ย เป็นตัวนำจากนั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นคุณค่าหนึ่งเป็นว่าที่กลับมาช่วยเหลือคนไทย และเราเริ่มต้นด้วยพระสมเด็จเกศโยด้วยตำนาน ที่เขียนเอาไว้นะครับ ว่าพระสมเด็จเกศโยจะเป็นธงแห่งพระศาสนาที่หลวงเจ้าได้พูดเอาไว้เราจะเอาธงนี้ปักไปถึง นอกเหนือประเทศไทยแล้วออกไปสู่ นอกประเทศ ปักไปสู่ระบบดิจิตอลนี่ก็ไปทั่วโลกแล้ว ปักออกไปเลยครับนำร่องและที่สำคัญคือพุทธศิลป์ ของพระสมเด็จเกโชสร้างมาด้วย ความพิเศษเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตน ด้วยพุทธศิลป์ลักษณะนี้เราไม่เจอในลักษณะพระองค์เล็กในทั่วโลกนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญและมีอัตลักษณ์หลายๆอย่างที่อยู่ในนี้ไม่ว่าจะเป็นฐานไม่ว่าจะเป็นองค์พระไม่ว่าจะเป็นขอบธงทั้งหมด ทั้งหมดนั้นมีที่มาครับเราจะนำเนี่ยนำร่องและนำร่องด้วยพระที่อยู่ในโครงการด้วยนะครับ พลังบุญด้วย จากนั้นนะครับ step ถัดไปก็จะเป็นคนที่ได้ตรวจพระพิมพ์ที่เป็นสมเด็จวัดระฆังก็ดีบางขุนพรหมก็ดีนะครับ กับ SD Scan จะเริ่มเข้ามาเป็นเฟสที่2แล้ว จึงได้เรียนทุกท่านว่าให้ รีบนะครับนำพระนะครับกลับเข้ามาทำฐานข้อมูลครับซึ่งปกติฐานข้อมูลตัวเต็มเนี่ยเราจะมีอยู่ที่ 50,000 นะครับแต่ตัวเนี้ยท่านที่ตรวจ 3,000 ไปแล้วก็จะมีค่ามันก็ต้องมีค่ากล่องค่าบัตรนะครับประมาณหนึ่งกลับเข้ามาทำ นะครับซึ่งไม่ได้เยอะเลยนะครับเข้ามาทำนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละนะครับจะเป็นจุดที่เตรียมความพร้อมครับ และเชื่อว่า หากเราร่วมมือกันและตั้งใจกันนะครับโดยทั้งนี้พยายามกันเต็มที่นะครับเรียกว่าเรื่องความพร้อมในด้านดิจิทัลเนี่ยเราเดินหน้าเต็มที่นะครับ ท่าน จะร่วมเข้าไปสู่โลกดิจิทัลและโลกแห่งความเป็นจริงเดินคู่ขนานกันไปนะครับไปด้วยกันครับ ส่วนประเทศนะครับที่เราจะบุกไปแล้วจะให้ความร่วมมือกันเนี่ย มีหลายประเทศครับตอนนี้ก็ติดต่อเข้ามาเยอะด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ท่านจะพบ ท่านเห็น Metaverse ในเจ้าพระยา Verse นะครับขึ้นห้องประเทศใดให้รู้ได้เลยว่า เราจะมีความพร้อมเตรียมขยายฐานและนี่คือเรื่องราวนะครับที่ จะขยายออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับถูกปรุงไว้ในมาตรฐานสั่งสมนะครับมาตรฐานมีมาตรฐานระดับสากลช่วยรับรองอีกทีหนึ่งคือ ISO นะครับแล้วก็มีกระบวนการ lab ที่มีความชัดเจนคือความชัดเจนมันมาจากเราถูก ISO เขากำหนดมาเรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องของการ calibrate ต่างๆนะครับแต่เรื่องของการนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเราต้องพัฒนาด้วยตัวเราเองนะครับจากนั้นเขาจะบอกเฮ้ยอุปกรณ์นี้เหมาะสมไหมได้ calibrate หรือยังนะครับได้มีมาตรฐานหรือยังรวมไปถึงกระบวนการต่างๆทั้งหมด จากนั้น เข้าไปสู่การทำฐานข้อมูลนะครับที่จำนวนพระทุกองค์นะครับถูกเก็บอยู่ในฐานข้อมูลทั้งหมดแล้วมีการเรียกดูได้เฉพาะองค์ เป็นข้อมูลเฉพาะตนเพื่อเตรียมไปสู่การทำ NFT จากนั้น NFT ถูกดึงเข้ามานะครับแสดงอยู่ใน Metaverse ในเจ้าพระยา Verse นอกจากนั้นข้อมูลยังถูกเชื่อมโยงนะครับกับ นะครับกลุ่มที่เป็นเว็บนะครับปกติอีกที่เป็นโซเชียลมีเดียเป็นเจ้าพระยา .com อีกเห็นไหมครับมันผูกกันหมด และจะถูกเชื่อมโยงไปสู่ ฐานนะครับ จริงในแต่ละประเทศ ซึ่งพวกนี้มันจะมีกระบวนการครับที่เราจะต้องไปคุยเรื่องการเชื่อมโยงระบบดิจิทัลระบบ Exchange นะครับพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่ต้องทำกันเป็น Supply Chain ถึงจะทำให้เกิดประสบความสำเร็จได้ แล้ว มันจะลบภาพเก่าๆออกไปนะครับนี่คือแนวทางยุคใหม่ ที่เป็นสากลนะครับ เราไม่พูดถึงในประเทศนะครับผมจะพูดถึงนอกประเทศเขาก็จะมองกันที่ มาตรฐานมองที่กระบวนการที่มารับรองกระบวนการที่รองและกระบวนการที่เป็น supply chain ทั้งหมด และนี่คือเรื่องราวที่ SD Scan นะครับ บริษัทเจ้าพระยา JPY พยายามที่จะทำขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเผยแพร่สืบทอดยุทธศาสนาและที่สำคัญคือ มอบของขวัญนะครับให้กับคนที่ศรัทธาพระสมเด็จที่ได้มีเก็บกันเอาไว้นะครับนำมูลค่า ต่างๆนะครับกลับเข้าสู่ประเทศของเราครับ และสิ่งสำคัญที่ผมและทุกคนในทีมทุกคนเชื่อไม่ว่าจะเป็นนะครับคุณสุภชัยนะครับคุณทวีศักดิ์พันโทไพโรจน์นะครับอาจารย์นพดลนะครับ ดร.สุธีหลายๆท่านนะครับที่เชื่อมั่นเราเชื่ออย่างหนึ่งว่าคนไทยมีสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือ คนไทยเราครับถ้าคนไทยเรามีเงินเราชอบทำบุญครับ นะครับและทำบุญให้พุทธศาสนายิ่งคนไทยเราร่ำรวยเท่าไหร่นะครับพุทธศาสนาก็จะยิ่งเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่เราเชื่อกันนะเราเชื่อว่าบุญจะช่วยพวกเราทุกคนครับ ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ติดตามเก็บพระสมเด็จตำราเป็นกำลังใจให้ครับและนี่คือแนวทางใหม่และเป็นแนวทางที่เข้มแข็งเป็นแนวทางที่มั่นคงนะครับ ที่จะทำเพื่อสืบทอดยุทธศาสตร์แล้วส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับให้กับคนรุ่นถัดไปครับขอบคุณที่ติดตามเก็บพระสมเด็จตามตำราครับสวัสดีครับ